สวัสดีจ้าสวัสดีครับพี่น้องป้องไป ทักทาย เอฟ ซี สุผู้สุคน วันนี้ยายบล ลงมา ขุดมันฝรั่งพี่น้อง มาขุดมันฝรั่งเพราะว่าที่ขุดขึ้นไปน่ะมันเบิดแล้ว โอ้ยมันคือเป็นจังสี่เนาะบัดนี้เนาะ หัวมันบ่ หัวมันบ่ได้อยู่ใต้ดินพี่น้องเอ้ย หัวมันบ่ได้อยู่ใต้ดินมันบ่ถืกดิน นี่อันใดมันอยู่สูงหลาย มันก็เน่าตัวบาดนี่พี่น้อง อืม อืม โอ้ยตายโอ้ <laughs> พวก พวกน้อย ขุดถือ เอาเทือละกอนี่ก็อยู่ได้เป็นโอ้โดนพี่น้อง เพราะว่า เขาก็บ่ได้กินแต่อันนี้เนาะ หัวนี่น้อยสิเก็บไว้ จังใดหนอไว้ตะปลูกอีก บางนี่หัวมันฝรั่ง น้องเอ้ย ว่าเขาขุดเขาขุดไปใบหลายบ่ได้โอ้ย โอ้ยเฮ็ดบนก็ได้เนาะ เฮ็ดงานมือเดียวก็ยังสี่ละมือหนึ่งก็ถือกล้องพี่น้อง จักเห็นบ่เห็นบุ หน้ากล้องกับดำปื้อปื้ออยู่ มันบ่เห็นหวงเลยพี่น้อง นี่บอกว่าทายเดาๆไปซื่อๆได้นี่ มาขุดมันฝรั่งไปไว้ให้พ่อใหญ่ สิไปเฮ็ดแนวกินพุ่นเบิ่งพี่น้องมึงมันเน่า เน่าถิ่มตัว เอ้ย ขวนก็ขาดแล้วเนาะนี่มันเฒ่าแล้ว มันแก่แล้วพี่น้อง น้องขุดออกจากขี้ดินเพราะว่าคันขุดออกจากขี้ดินมันก็ สิเน่าแล้วก็ออกเนาะอิหยังประมาณนี้เอ้ยหัวใหญ่คักว่ะ หัวใหญ่คัก คุรูขี้ลีอยู่เงาเดียวก็กินบ่เบิดปีหน้าสิยกร่องทางหลังพุ่นออก คุยกับพ่อใหญ่แล้วว่า อันนี้ถือแดด คุยกับพ่อใหญ่แล้วว่าปีหน้าสิยก ยกร่องด้านหลังพุ่น โอ้ยหัวนี่ก็เลยถือปัวใจบนนั่นล่ะ หัวเงาเดียวนี่ก็กินบ่เบิด นี่ เอ้ยหัวงามๆพี่น้อง ถ้าเฮาถ้าเฮา ถ้าเฮายกร่องสูง ดินล้วนเท่าใดแห่งตั้งแต่หัวใหญ่หัวงามเลยพี่น้อง อันนี้ดินมันแกนแน่แล้วนี่ โอ้ เงาเดียวเต็มกระปุกเต็มกระโปรงละพี่หัวนึงอีกอะ สองหัวสามหัวต้นอยู่นี่นี่ โอ้ยหัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย หัวเดียวนี่ไปหั่นออกได้เป็น จานของตัวนี้พี่หัวนึงอีกโอ้ยเงาเดียวมันมันน้อยๆตัวนี้แม่ หมดไป เบิดละมั้งบาทนี่ โอ้พี่หัวหนึ่งพี่น้อง มันไกลเตะไหนอันออกไปไกลเตะ ก้อนหิน เบิดละบาทนี่ คือสิเบิดแล้วล่ะ บ่เบิดกับมันปงอยู่นี่ ถมมันนี้ไว้ก่อน นี่บ่ทันได้กิน เงาหนึ่ง ถมไว้พี่น้องถมไว้ น่ะเห็นหัวสางหลางอยู่พุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ยหมากอันนี้พ่อใหญ่กั โอ้ย ตายบัดนี้ดินตีน ตีน ตีนติดติดขี้ดินขี้ดินติดตีนแล้วบัดนี้พี่น้อง มีได้บักมันเป็นหน่อยโลเลยว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตาสอนมาพี่น้องว่า แม่งยายบนสิไปล้างตีนใส่บาดนี่ ยังหลายเหงาอยู่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม นี่มันสินับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองยังสิบสองเหงาพี่น้อง สองเหงาบืด ไอ้บ่เป็นน้อยๆ โอ้ย นี่บนสิไปจังใดบาด เอ้ย ลงมาสำรวจผักอีกก่อน แมงก็มากินดีดี แมงมากัดผักยายบลพี่น้องเอ้ย สำรวจผักก่อน อืมมากันนี่ก็บ่ทันมีแนวกินดอกเว้ย สิติดอยู่ แต่ว่าอัน แครอทนี่โอ้ยอิหยังก็ไอ้ เลดิสนี่เริ่มเริ่มจะมีแมงมาลงแล้ว มีแมงบ่งเขียวมาลง หาโตมันบ่พอ อืม อันนี้ก็ติดโอเค ส่วนสิได้กลับก็สิได้กินอยู่ดอกติ อันนี้สิเอาไปล้างเทิงบ้านบ่ไปล้างเทิงบ้านพุ่นล่ะพี่น้องเฮ็ดแนวกินใกล้สิเที่ยงแล้วเด้นี่บ่แม่น บ่แม่นว่าแต่เช้าเด้นี่พี่น้องเอ้ย นู่นยางหาพ่อใหญ่ก่อน บักพริกบักเขือเทศก็ยังบ่ทันได้เก็บอยู่ในกินเฮานี่พี่น้อง สิสุกหลายแล้ว ดาลิง โอ้ เพิ่นเฮ็ดบ่นั่น เพิ่นเฮ็ดบ่อนใส่ฟืนไหม เฮ็ดบ่อนใส่ฟืนไหมพี่น้อง เพราะว่ามื้อนั้นเราขนออก เราขนไอ้ ท่อนจังสีออกมาพาเบิดแล้วแล้วก็สิ เฮ็ดบ่อนวางฟืนต่อตัวบาดนี้ เฮ็ดบ่อนฟังวางฟืนต่อละ เฮ็ดไปฝรั่งมัน ฝรั่งมันมันฝรั่ง เมื่อวานนี่เฮ็ดจนว่าค่ำจนว่ามืด อุปกรณ์เพิ่นเฮ็ด <laughs> เครื่องไม้เครื่องมือเพิ่น นี่ล่ะปีหน้าสิให้เลาหยับ ให้เลาหยับไอ้เครื่องพาฟืนขึ้นมาถึงเนินนี่แน่ เอาขนของมื้อนั้นออกแน่ก็สิเฮ็ดสวนมันนี่พอได้นั่ง ส้มพอได้เบิ่งแล้วมันเป็นดินไงพี่น้องนี่มันเป็นดินดินดี ให้เราเอาเครื่องนั่นยกล่องขึ้น ปลูกสตรอเบอรี่ก็ปลูกมันจากสองสามร่อง นะ นั่นนั่น หยอกเมียเอามาแตะหัวนมแล้วก็เอาไปกินเฮ้ เฮ้ พูดเนาะ อืม มันโลน อืมหวานหวาน เดี๋ยวสิลงมาเก็บดอกเขียนนั่งกินแล้วก่อน ลงมาเก็บไปไว้ มันลืมต้นก้อนหมากอันนั้นก็ ลมพัดเอ็นไปเอ็นมาหักลงหลางาแล้วไปบนขึ้นบ้านก่อนพี่น้องเอา มันฝรั่งไปล้างแล้วก็สิ ได้เห็ดแนวอยู่แนวกิน ทำกับข้าว สิเฮ็ดหยังบ่ตีเพิ่นนี่สิมื้อนี้จะทำสเต็ก ทำสเต็กเนื้อมันฝรั่งให้พ่อใหญ่เจ้าของก็สิกินแนวกินเก่านั่นล่ะ กินซุปนั่นแหละพี่น้องซุปต้มจืดนั่นล่ะ เนี่ยยายบนสิลงมาเก็บเพราะว่ามันสุกคักแล้วมันโลน มันเริ่มโลนแล้วพี่น้องนี่นะ เหลืองอลามงามตาแล้ว เหลืองงามงามยังวะ เหลืองอลามงามตาแล้วบัดใดมันสุกมันบ่ ยายบนคิดว่ายายบนก็บ่เคยเห็นมันสุกจักเทื่อนะต้นนี้เนาะ ยายบนคิดว่ามันมันสิสุกดำๆคือยังอัน คือต้น คือต้นที่มันว่ายไปแล้วนะบ่แม่น มันสุกเหลือง อย่างงามงามเหลืองอ้อยหอย สุกที่เทียมมันเป็นโลน อ่า มันผ่านมันโลนปอบเลย ดกดก เก็บไปหามันลืมต้นแล้วก็กิน ผุ่นข้างในผุ่นสุกหลายผุ่น เมื่อกี้ได้เก็บไปน่ะมันโลนเด้ หน่วยมันโลนหน่วยมันโลนมันหวานพี่น้องมันหวานแบบหวานฉ่ำเลยอ่ะ ลมแห้งแห้ง ไปน้องกินก่อนสิลงมาเก็บ อืม กินไปเก็บไปก็อิ่มตายแล้ว ทางออมต้น เฮ้ เฮ้ กำลังสิหัก ตอนเตะเสลงน่ะกำลังหัก บอกว่าไงหาใหม่มาขับก็บอกมาขับ ต้นนี้หักเรียบร้อยแล้วงานนี้หักเรียบร้อยแล้วเนี่ย หักเรียบร้อยแล้วไปไปขึ้นบ้าน ลมหนาว โอ๊ย แปรงฟันใหม่ใหม่เนาะ